สวนยายหลาด อย่าเอาเราไปวัดกับใครเลย เพราะเราเป็นอิสลาม Everybody put your hands in the air. ทำมุงฟางกลางทุ่งนาขี่กระต่าย ว้าวสาวบุญกัน
คุณรู้ไหมทำไมผมไม่ใช้ iPad ผมมาใช้สมุด เพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อ ผมไม่มีเงินซื้อ แล้วก็ทุเรียนนี่ผมจะเอาไปหมักเป็นไวน์ครับ ไวน์ส่งไปขายอ่ะ
ไม่น่าจะเกินสองวันนะ เจ๊ง นัตถิกัมมัง สมะ พลัง เมื่อค่ำแรงแล้ว
สวนยายหลาด
กราบสวัสดีครับ ช่องสวนยายหลาดครับพี่น้อง มื้อนี้มา สาฝุ่นครับ บรรยากาศดีๆ อากาศหนาวเยอะตอนเดือนเมษา โอ้ เดือนที่ร้อนที่สุดในประเทศไทยกลายเป็นฤดูหนาวครับพี่น้อง จักเกิดหยังขึ้นบ้านเราซุมื้อนี้ ไสอุปกรณ์สาฝุ่นของเจ้าอยู่ไสนี่
ตามมาตามมา
โอเคครับ
อ้าว นี่ครับพี่น้อง
นี่คือ
หัว
ผัวบ่
ครับ
ผัวแล้วเมียอยู่ไส
อะไรครับเนี่ย
ผัวเมียผัวเมีย
ไป
โอ้ยแดงสมอง
พูด พูดไปพูดมาแล้วก็ ไปหาแนวมาอุดหน่อย
อะไรครับ
รั่ว มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย
มุกอีหยังของเรา ไปสาฝุ่นกันครับพี่น้อง
อย่าเอาเราไปวัดกับใครเลย เพราะเราเป็นอิสลาม ที่เรามาตากขี้งัวเพราะว่าเขามันวินเทจส่วนเรามันเกษตรอินทรีย์ ไปเพราะอะไรครับนี่แหละ แม่ไอ้พวกนี้ งานการก็ไม่รู้จักช่วยแถมขี้ให้กูยายอีก ว้าวสาวบุญกัน ว้าว ว้าว โอ้ย เมื่อย ไม่ได้เมื่อยน้ำเฮ็ดเวียกดอก เมื่อยน้ำเล่นนี่นะจักเล่นยังกระดอกกระเดี่ย
ไหนลองทำแบบรายวันสิ ไหนลองทำแบบเหมาสิ เฮ้ยเก่งว่าทำได้ อยากว่า ว่าไงลัง มา เป็นอะไรไอ้ลังมาดูอะไรมาดูคนบ้าเหรอ
เจ็บไป ติดไปเบิดเนาะ เดี๋ยวใส่เสื้อก่อน ค่ะนึกว่ามันสีแดด ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาซาพุ่นแล้ว
Wow!
อันนี้ก็คือพุ่นก็คือขี้งัวครับพี่น้องขี้งัวในข้อนี่แหละ ขี้งัวนี่นะเป็นการมักดองของ ของอยู่สามสิ่ง ปัญจภาคีปัตตกีทีโพมั่วเหี้ยยังมรกุตาทิพย์ มันมีอยู่คือมีแกบ มีขี้งัว แล้วก็ เฟืองครับพี่น้อง ขอเสียงหน่อย ครับพี่น้อง ผมอยากแฟนคลับมา วิธีการถ้ายายพุ่นก็คือทักออกมาแล้วก็ ไป ให้มันทั่วให้นะ เนี่ย ต่อไปพบกับเซียนเบนจอมคีโม่ครับ
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอคุยคุยงานก่อนครับ ฮัลโหล เออคุณน้ำมันได้ กี่ล้านลิตรละ กี่ล้านบาร์เรลละ อ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เป็นไงเหมืองทองเรา อ๋ออย่าคุยกับ ผู้จัดการธุรกิจน้ำมันเหรออ่ะเดี๋ยวคุยกันเลยอ่ะคุยกันคุยกันนะ สวัสดีครับผม กำลัง วิเคราะห์ธุรกิจอยู่ครับช่วงนี้ตลาดหุ้นปั่นป่วนมาก สภาพ <laughs> เศรษฐกิจโลกกำลังตกต่ำครับช่วงนี้ผมก็กำลัง วิเคราะห์อยู่ จริงๆก็ใช้ iPad ก็ได้ครับ เนี่ยไม่ต้องใช้สมุดก็ได้ คุณรู้ไหมทำไมผมไม่ใช้ iPad ผมมาใช้สมุดเพราะว่าผมไม่มีเงินซื้อผมไม่มีเงินซื้อผมไม่มีเงินซื้อ ใช่ครับก็ตามนั้นแหละอ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ฮัลโหล คุยกันเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคโอเคตามนั้นแหละประมาณ แสนล้านเหรียญอะ สักหน่อยผมจะถอนเงินละถอนเงินสักครึ่งหนึ่งอะไปซื้อบิตคอยน์อะ โอเค อ่ะน้ำมันเป็นไง เออเออจะไปซื้อของซาอุละ ของรัสเซียแม่งจะเอาแต่เงินรูเบิลอย่างเดียวรูเบิลหรือรูปีวะ หรือว่าจะเป็นรูแปลงไอ้นี่ พูดถึงมันแล้วกู เจ็บใจอยู่ เนี่ย บวกกับมันวันนั้นอ่ะสามวันอ่ะ กูนอนโรงพยาบาลอ่ะสามวันอ่ะ โอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยว มีคนมาขอสัมภาษณ์อ่ะผมมันก็ยุ่งๆอย่างนี้แหละ โอเคครับมาต่อกันเลย ถึงไหนแล้วนะอ่าถึงธุรกิจของผมเนาะ เดี๋ยวผมขอถอดแว่นก่อนแดดก็ไม่มีกูจะใส่ทำไมเนี่ย <sighs> ตอนนี้ครับผมก็กำลังวางแผนไว้อยู่ ผมกำลังจะทำ สวนสวนทุเรียนนะครับ ไม่ได้ขายผลทุเรียนนะ ผมจะเอาทุเรียนไปทำน้ำหอมและส่งไปฝรั่งเศสนะครับ ก็ จะเอ่อสร้างรถไฟฟ้า มาตรงนี้ครับ เพื่อขนไปทางรถไฟฟ้า ขนน้ำหอมผมนะ แล้วก็ทุเรียนนี่ผมจะเอาไปหมักเป็นไวน์ครับ ไวน์ส่งไปขายอ่ะ ขายทั่วโลก เป็นแบรนด์ของสวนยายหลาด ไวน์ หมักสักห้าพันปีอะครับน้องๆ อีกห้าพันปีโอเค ธุรกิจผมก็จะเป็นอันดับหนึ่งของ โลกอะครับ โอเคผมไม่มีเรื่องจะขี้โม้แล้ว กาวอยู่ไหนวะเนี่ย
อ่ะ แล้ว จริงๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอก แต่สักหน่อยแล้วกัน ก็แบบว่า พี่อ่ะเป็นหุ้นส่วนของสวนยายหลา ความรวยของพี่ระดับอภิมหา จน หลังๆนี่เริ่มดอยแล้วซื้ออะไรไว้ก็ดอยไปหมดซื้อพระเครื่องก็ดอยหมดอะไรก็ไม่รู้ พี่ก็เลยมาร่วมหุ้นกับสวนยายหลาดนี่แหละ เพราะว่าพี่ดูจากกราฟการเจริญเติบโตของสวนยายหลาดแล้ว พี่มาลงทุนด้วยก็ไม่น่าจะเกินสองวันอ่ะ เจ๊ง อะไรวะเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้เล่นไปได้ เนี่ยพี่ก็ว่า เห็นเขาบอกว่าเขาจะปลูกทุเรียนส่งไปฝรั่งเศส พี่เลยบอกว่าไม่เอาไม่เอาปลูกนั้นดีกว่า ปลูกมะยม ส่งไปอเมริกา ละสิน เล่นอะไร แล้วก็จะส่งฐานเห็นเขาบอกว่าเขาทำธุรกิจฐานด้วย พี่จะส่งไปซาอุ ซาอุดอน เหี้ยอะไรวะ เนี่ยแล้วทีเนี้ยเขากำลังไถสวนไถนาอยู่ตอนนี้ เขาจะไม่ปลูกข้าวแล้วนะ เขาจะปลูกกระท่อม ไม่ใช่กระท่อมธรรมดานะ กระท่อมมุงฟางกลางทุ่งนาขี่กระต่ายคือของพักใจชายเหี้ยอะไรวะเนี่ยจำได้แค่นี้ เล่นไปได้เนาะ ครับผม ตอนนี้ เราก็จะแบบระดมทุนแล้วเพื่อสร้างบริษัทลูก แต่ตอนนี้ยังไม่มีเงินใครจะมาลงทุนก็มาได้ครับ แค่นี้แหละ ไปละ ซ่าพุ่นดีกว่า นัตถิกัมมัง สมะพลัง เมื่อค่ำแลงแล้ว
อือฮึ
จงนึ่งข้าว ต้มไก่ซดโก้ อร่อยดี
<laughs> มันอย่างนี้มาจากตำราใดครับ
ตำราหลวงปู่เข็ม
หลวงพ่อเข้มวัดใด
วัดเขาอิโต้ขว้างแมว
นึกว่าวัดที่ดิน ป่าพาม <laughs> ได้หน่อย หาอธิบายกันเล่นครับข่อยคู่มือนี่
นี่ข่อยก็ยังได้วัดเลยนี่
วัดหยัง
วัดสายตาประกอบแว่น แฮ่ วัดแว่นประกอบสายตา แฮ่ ถูกแล้ว วัด
กระลืนอีหลีหมูเจ้านี่ โอ้
เป็นได้อะ เล่นคนเดียวก็ได้ เออ
<laughs> โอ้ลมแรงขนาดครับพี่น้องซ่ะพุ่นมื้อนี้ลมก็เย็นดี อากาศก็ดีบ่แดด เป็นฤดูหนาวไปละ
อืม
ประเทศไทยมีแต่ฤดูหนาวแล้วครับวันนี้ ก็สิเมื่อยๆจักหน่อยซ่ะพุ่น ต่อไปก็ไถแล้วก็หว่านข้าวตามวิถีชาวนาฮะ
ไถนาบ่ ไถนาบ่
บ่ไถเงินแม่ครับพี่น้อง
สภาพ
เอาไปซื้อหมูกระทะกินพุ่นละ เอาเป็นจั่งใดเจ้ามื้อนี้ คือได้ใส่แว่นตาเท่แท้
ปวดแขน โอ้ อยากอันนั้นเนาะ มันจั่งโก้ คนเรามันต้องดูดีทุกสถานการณ์ เลยใส่แว่นแล้วแบบ
จุดดีมีพลัง
หล่อเท่ แม่น
สำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
ตามวิถีของชาวไร่ชาวนา ได้อยู่แต่ในแดดนี่แหละครับ บ่สบาย เมื่อยๆแต่ก็มีความม่วนอยู่ในตัว
หม้องใด อืม
มีความสุขฮะ
หมู่ผู้อื่นเขาว่า โอ้ย ว่างๆปิดเทอมเนาะ ปิดเทอมนอนอยู่เรือน กูสินอนแม่งสามเดือนแล้วว่าซั้น เพื่อสิเปิดมหาลัย
พักผ่อนบ่
พักผ่อนเขาบอก เนี่ยตั้งแต่เรียนจบมานี่นะ ยังบ่ได้เซาอยู่เฮ็ดเวียกนะ
นี่แหละครับคือการพักผ่อน
อืม
มันบ่มีวันหยุดหรอกครับเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ทำงานกันคุมื้อ
Relax Relax มาก
อ่ะครับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ
อ่า
เดี๋ยวสิได้เฮ็ดงานเฮ็ดการต่อแล้ว
คันมักหรือบ่มัก บ่มักก็ต้องกดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อครับ บ่แม่นว่าบ่มักสิบ่เฮ็ดหยังเลย ติดตามไว้นำใน YouTube ใน Facebook นั่นแหละ สวนยายหลาดคือกันทั้งสอง อ่า แล้วก็ไปติดตาม ไอ จี นำเด้อครับ P H A L A underscore D O N แล้วก็ เบนซ์ underscore พารากร มั้ง เนี่ย
สูตรลุงตู่ครับ
หลายๆคนอาจสิว่ารายการผมมันแบบ ขี้เล่นกะล่องกะแหลงบ่มีสาระอิหยัง
เออ
แม่นครับ เข้าใจถูกแล้ว
ช่วย <laughs> บอก
เออ จักสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปตามวิถีเรานั่นแหละครับบ่บ่มีเงินไปแบบเข้าแบบร้านดังๆบ่มีเฮ็ดซื้อเพลงมาร้อง cover ดอกย้านติดลิขสิทธิ์
<laughs> มึงสิด่ามาอย่างเนี้ยโอ้
ก็ช่วยกดดันเอ้ยบ่แม่นกดไลก์ให้แหน่เด้อ
เออ
กดแชร์ให้พร้อม
ยังเสียดราม่าอยู่โคตรรวยเลยนี่ เจ้าของที่ว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าไร่เอ้ยสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ไร่ครับครับ ครับผมมื้อนี้ก็สำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องสวนยายหลาดนะครับ บ๊ายบายไปเจ็ดบอล
เว้าแทนแม่เลยมื้อนี้สวนยายหลาดบ่คือเราเว้า